ทุกคน วันนี้เราจะไปดูรถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้อ Tesla ที่เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของโลกกันนะครับ ทีนี้การทำตลาดของ Tesla เนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นนะ เขาจะไม่ต้องผ่านเซลล์ ไม่มีโชว์รูม ไม่มีอะไรเลยนะ ไปสั่งซื้อที่เว็บไซต์อย่างเดียวนะ อันดับแรกนะ เข้าไปที่ Tesla Thailand นะครับ พิมพ์เข้าไปเลย ก็จะมีหน้ารถยนต์ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานสะอาด Tesla กดเข้าไปเลยครับ เราจะเจอหน้าแรกของเขานะ ก็จะเป็น Tesla ประเทศไทยนะครับ หน้าแรกก็จะขึ้นด้วยโมเดล Y ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะไปดูโมเดลอื่น โมเดล S โมเดล สาม โมเดล X โมเดลอื่นนะ ก็สามารถกดเข้าไปได้ แต่ว่าตอนนี้นะ ที่ทำตลาดในประเทศไทยก็จะมีโมเดล สาม กับโมเดล Y โอเค เข้าไปที่หน้าแรกก่อนนะ อันนี้คือโมเดล Y เนาะ กลับไปที่หน้าแรกของเขานะ คุณต้องการสั่งซื้อก็ไปที่การสั่งทำพิเศษเลย ก็จะขึ้นรถมานะ อันนี้สมมุติว่าเป็นโมเดล สาม แล้วกัน สมมุติว่าเลือกโมเดล สาม เป็นตัวต่ำที่สุดนะ ก็คือตัวที่ราคาที่ถูกที่สุด ก็คือ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็สมมุติว่าเรามีงบเท่านี้แล้วกัน เลือกเป็นตัวที่ถูกที่สุด เราก็ไม่ต้องคิดมากนะ ก็กดเข้าไปนะ และก็อาจจะดูจุดเด่น บาบาบา อะไรก็ว่าไปนะครับ สมมุติว่าเราเลือกเท่านี้แหละ เพราะว่างบมันเท่านี้นะครับ เราก็เลือกสี อ่า สมมุติว่าผมชอบสีแดง สีแดงสวยมากนะครับ สีแดงสวยนะ เอาสีนี้แล้วกันนะ เราเลือกสีนะครับ แล้วล้อ อ่า ล้อสามารถ มันไม่มีให้ปรับแต่งก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ไม่ต้องเลือกนะครับ และก็อันนี้คือที่รวม สีแดงน่าจะต้องเพิ่ม แปดหมื่น หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูสี อ่า โอเค ต้องเพิ่มตังค์ สีดำเนี่ยราคานี้เลยนะ สีน้ำเงินเพิ่ม ก็คือสีดำเนี่ยเป็นราคานี้นะครับ ถ้าเป็นสีอื่นต้องเพิ่มตังค์นะ สีแดงต้องเพิ่มอีก แปดหมื่น นะ แต่สีแดงสวยมาก สมมุติว่าเลือกสีแดงแล้วกันนะ ล้อก็ตามนี้เลยรวมมาแล้ว ภายในรวมมาแล้วนะ นะครับ อันนี้จะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้นะครับ ออโต้ไพลอต นะ อีก หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน นะครับ อันนี้ระบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบก็จะราคา สองแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท นี่ก็คือแล้วแต่เรา เราจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้ เหมือนซื้อของ Apple เลยนะ ถ้าเกิดว่าใครใช้ Apple ก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะเลือก ฮาร์ดดิสก์ เลือก Memory นะ เลือกอะไรหลายๆอย่างนะ ที่คล้ายๆกันกับซื้อรถเลยเนี่ยนะครับ และสมมุติว่าพอใจแล้วแล้วกันนะ นี่คือสมมุติว่าเราแบบตามงบประมาณที่เรามีเนาะ เราพอใจแล้วนะ เราก็ราคามันก็จะบวกเพิ่มมานะครับนะ และก็ไปที่การชำระเงินก็กดเข้าไป เขาก็จะสรุปราคาให้ อ่า โอเค ทีนี้ก็จะมีการจองก็คือจะต้องจ่ายวันนี้คือ สี่พัน บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา เราจะซื้อเงินสดก็คือตามนี้เลย หรือจะเช่าซื้อก็ได้ นี่เช่าซื้อเขาก็จะคำนวณเงินผ่อนให้ว่าต่อเดือนเนี่ยจะต้องผ่อนเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราเอาโมเดลนี้นะสีนี้เราก็จะผ่อนประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะ ใครที่ผ่อนไหวก็เลือกเอานะครับ และเขาก็จะคิดการประหยัดน้ำมันให้ด้วยนะ ประมาณลบ สามพัน นะครับ อันนี้คือจะประหยัดน้ำมันไปนะฮะ แล้วก็จะมีราคาดาวมาให้นะ ก็เตรียมเงินประมาณ เจ็ดแสน ไปดาว แล้วก็กดสั่งซื้อนะ เขาก็จะให้จ่ายบัตรเครดิตเลยนะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะ ใครที่สนใจรถ Tesla ก็สามารถที่จะมา custom รถนะ แบบที่คุณต้องการเลย ตามงบประมาณที่คุณมีนะ ไม่ต้องซื้อผ่านเซลล์อีกแล้ว ไม่มีเซลล์ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เป็นการตลาดแบบใหม่จริงๆ เป็นการสั่งซื้อรถออนไลน์ด้วยตัวเองนะ ซึ่งไม่มีค่ายไหนกล้าทำ ค่ายอื่นจะต้องซื้อผ่านเซลล์ถูกไหม แต่ว่า Tesla ไม่สนใจเลย ไม่โฆษณาไม่อะไรเลย ก็ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ารถเขาเป็นยังไง แล้วเขาก็จะเป็นการทำตลาดแนวใหม่ที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนนะครับ และถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อรถ Tesla แล้วสามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะว่ารถที่คุณซื้อไปแล้วเนี่ยใช้ดีแค่ไหนนะ มีความภูมิใจยังไงนะ ก็เอามาเล่าให้ทุกคนที่อยู่ใน channel นี้นะ ได้อ่านกัน แล้วเดี๋ยวมาติดตามครับว่าเราจะมีอะไรใหม่ๆมานำเสนออีก